ฟังเพลงนี้ครับ คิดถึงทักษิณ ทำไมคนไทยคนทั่วไปถึงคิดถึงทักษิณ แล้วทักษิณจะกลับเมืองไทยนะฮะ ผมก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาครับ ชื่อเพลงคิดถึงทักษิณ คิดถึงทักษิณ พาถิ่นไปอยู่แดนไกล ป่านนี้จะเป็นยังไง สบายดีไหม ชาวบ้านคิดถึง เมืองไทยตอนนี้ มองไปทางไหนก็ตรึง ผู้คนต่างก็เคียดขึง คิดถึงอยากให้กลับมา ปัญหามากมาย ผู้คนวุ่นวายทุกวัน ชาวบ้านพากันตกงาน โรงงานก็ปิด เศรษฐกิจก็พัง คนไทยวันนี้ โควิดมันไล่รบล้าง ผู้คนล้มตายข้างทาง ไร้เตียงไร้ยาประชาชน โทนี่วู๊ดซั่ม กลับมาไวๆโทนี่ ปัญหาบ้านเมืองครานี้ หมดแล้วหรือทางแก้ไข รัฐบาลซอมบี้ มืดมนไร้หนทางไป ได้แต่มองเชื้อโรคทำลาย ผู้คนล้มตายทุกวัน ปัญหามากมาย ผู้คนวุ่นวาย รอวันกลับมา ทั้งเด็กสตรีและคนชรา พี่ป้าน้าอา ทั่วแคว้นแดนไทย เขาดาวเฝ้ารอ อ้อมกอดจากห้วงหัวใจ ฟ้าสางเปิดกว้างวันใด จะไปรอรับที่สุวรรณภูมิ ชื่อเพลงคิดถึงทักษิณโทนี่วู๊ดซั่ม เพลงนี้ผมเขียนไว้นานแล้วล่ะ ยังไม่มีโอกาสได้ร้องสักที วันนี้ร้องจากใจเจ้าชายครับ โทนี่วู๊ดซั่มกลับมาไวๆนะครับ